สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนใกล้จะตรุษจีนแล้วนะคะ วันนี้พี่จอยมาล้างท้องกันก่อนนะคะ เราทานน้ำพริกผักสดกันดีกว่านะคะ แล้วก็ ชมบรรยากาศนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจ่ายแล้ว แล้วก็มะรืนนี้ก็เป็นวันไหว้เจ้าที่จะต้องทานหมูเห็ดเป็ดไก่แล้วนะคะ ก็เลยล้างท้องกันก่อนนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศ ในบ้านนะคะ ที่มีการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะ แล้วก็ มีดอกไม้สวยๆให้เพื่อนๆได้รับชมเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าแล้วก็ชมสัตว์เลี้ยงต่างๆที่เลี้ยงไว้นะคะ ดูเจ้าเหมียวกำลัง ซนเลยนะคะ เจ้าเหมียวก็ ที่บ้านพี่จอยนะคะ ที่เลี้ยงไว้เขาก็ชอบ ไปหาสัตว์เล็กๆมาเล่นนะคะ แล้วก็ดูเจ้าบัดดี้บ้างนะคะ บัดดี้แล้วก็ลูซี่ อ่าเป็น อีก หนึ่งสัตว์เลี้ยงที่ ได้เลี้ยงนะคะ เจ้าลูซี่นะคะ ตัวเล็กๆนี่คือลูซี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวผู้ก็คือบัดดี้นะคะกำลังซนกำลังน่ารักกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ให้ชมบรรยากาศสั้นๆของการสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้นะคะ นี่ค่ะ เขาน่ารักนะคะ เขาชื่อลูซี่ค่ะ ตัวนี้ นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจ่ายแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าพี่จอยก็ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญนะคะ ช่วงนี้ก็คือยุ่งๆอยู่นะคะ ก็ รออีกนิดนึงนะคะ พี่จอยก็จะทำคลิปสั้นๆ ช่วงนี้นะคะก็ไม่มี อ่าขอหยุดเรื่องของเหรียญกันก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ